Hello, nice to meet you. สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก Hello, nice to meet you too. สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นเดียวกัน What's your name? คุณชื่ออะไร My name is Yada. ฉันชื่อยาดา I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย I live in New York. ฉันอาศัยอยู่ที่นิวยอร์ก Okay, tell me about yourself. ตกลง บอกฉันเกี่ยวกับตัวคุณ I love teaching. ฉันรักการสอน And help. และช่วยเหลือ I have determination. ฉันมีมุ่งมั่น Hardworking. ขยัน Be patient and creative. อดทนและสร้างสรรค์ In my lesson. ในบทเรียนของฉัน And help others. และช่วยเหลือผู้อื่น Why do you want to work here? ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่ It has a good reputation. ที่นี่มีชื่อเสียงที่ดี And I want you to. และฉันต้องการให้ The knowledge that I have. ความรู้ที่ฉันมี And confident. และมั่นใจ Your teaching style. สไตล์การสอนของคุณ What kind it is? เป็นแบบไหน I like to do. ฉันชอบที่จะทำ Make the classroom happy. ให้ห้องเรียนมีความสุข Fun and understanding. สนุกและเข้าใจ Great. เยี่ยมมาก Very good. เยี่ยมมากค่ะ Do you have any question? คุณมีคำถามไหม Yes. ใช่ What support will I receive? ฉันจะได้รับการสนับสนุนอะไรบ้าง I have done this work. ฉันได้ทำงานที่นี่ We have excellent training. เรามีการฝึกอบรมที่ยอดเยี่ยม Thank you so much. ขอบคุณมาก Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ